ก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ นนานนลนีย์ วงโสพลฮิรันนะคะ เป็น Miss Global Tourism สองพันยี่สิบสาม คนแรกแล้วก็เป็นได้อันดับที่หนึ่งนะคะ
อันนี้แอบเห็นว่าพ่วงด้วยรางวัล Popular Vote ด้วย
อ๋อค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่
เหมาะสมมาก เพราะว่าต้องบอกเลยว่าสวยมากๆครับพี่นานา
ขอบคุณค่ะ สาธุ
ไปกันต่อครับกับสาวงาม
ค่ะ สวัสดีค่ะนางสาววาสนาขาวสมค่ะเอ่อ Miss Global Tourism สองปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ อันดับสองค่ะ
อ่าอันนี้พี่น้ำครับผมท่านต่อไปครับ
สวัสดีค่ะทรายนะคะ สวรรยาภูลเจริญค่ะ Miss Global Tourism สองพันยี่สิบสาม นะคะ รองอันดับที่สาม รองอันดับสอง
รองอันดับสอง ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเวทีการประกวดที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีการไปเก็บตัวร่วมกันทำกิจกรรมกันที่ไหนบ้างครับ
ก็เก็บรวมอยู่ในห้องดำห้องเดียวเลยค่ะ
ห้องดำห้องเดียวเลย
ใช่ แล้วก็มีพี่ๆกรรมการ
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเวทีการประกวดที่ผ่านมาเรียกได้ว่ามีการไปเก็บตัวร่วมกันทำกิจกรรมกันที่ไหนบ้างครับ
ก็เก็บรวมอยู่ในห้องดำห้องเดียวเลยค่ะ
ห้องดำห้องเดียวเลย
ใช่ แล้วก็มีพี่ๆกรรมการนะคะ จากหลากหลายสำนักมาก คือแบบเหมือนสัมภาษณ์ด็อกเตอร์อะค่ะ เหมือนสัมภาษณ์ด็อกเตอร์แล้วแบบว่าเราต้องสอบให้ผ่าน แล้วก็แบบรวมกันนะตรงนั้นก็คือหน้าเขียวหน้าดำกันไปหมด แต่ว่าผ่านมาได้คือดีใจมาก
แล้วพูดถึงตัวพี่นานาครับ เป็นนอกจากเป็นสาวสวย เห็นว่าเป็นสาวสวยแบบนี้นะครับ เธอคือเจ้าของฟาร์มต้องเรียกว่าฟาร์มควาย
ฟาร์มควายงาม
ฟาร์มควายควายสวยงาม
ใช่ค่ะควายสวยควายประกวด
เป็นควายประกวด
ใช่ใช่นานาก็มีควายเป็นไอดอลนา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 ก็เลยมาประกวดเวทีนี้เป็นเวทีแรก
อ่าทำไมถึงเริ่มมาประกวดเวที Miss อ่า Missus Global Tourism ครับ
Tourism แค่ฟังชื่อแค่ชื่อของเวทีก็คือดูขลัง ปกตินานาก็ไม่ไม่ได้แบบหิวแสงหรืออะไรมากมายนะคะ แต่รู้สึกว่า Tourism และประเทศของเราเนี่ยมันต้องมันต้องการอะไรที่ผลักดันในด้านของเรื่องของการท่องเที่ยวนานาว่านานาน่าจะทำอะไรบางอย่างเพื่อเพื่อประเทศได้ดีกว่าอยู่แบบอยู่อยู่แบบเลี้ยงอยู่อยู่แบบว่า
คือพูดง่ายๆว่าเป็นคนสวยเฉยๆไม่ได้
ใช่ใช่ใช่
คือในเมื่อเรามีความสวยแล้ว
ต้องมีคุณค่าในตัวเองด้วยนิดนึงก็
เป็นกระบอกเสียง
ใช่ใช่เวทีนี้นานามองว่าน่าจะเป็นกระบอกเสียงให้กับตัวแทนประชาชนได้ดีได้ดีมากๆเลย
สาวงามอันดับหนึ่งของเราครับพี่นานามีอะไรอยากจะบอกเกี่ยวกับเขาเรียกว่าผู้หญิงยุคนี้เผื่อปีหน้าอ่ะเราจะมีรุ่นน้องในการประกวดอ่าปีนี้เราเป็นสาวคนแรกของเวที Miss Global Tourism ปีหน้าก็อาจจะมีรุ่นน้องเดินตามเข้ามา ให้พี่ได้บอกว่าเวทีตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
อยากที่จะแนะนำให้หลาย ๆ คนเลยที่มีลูกแล้วมีสามีแล้วหรือว่ามีลูกไม่มีลูกหรือว่าคุณอย่ามองตัวเองไร้ค่าเพราะทุกคนนั้นมีค่าค่ะ และ ก็ก้าวขึ้นมาบนเวทีนานามั่นใจว่าเวทีนี้ ทำให้คุณได้แสดงศักยภาพความเป็นผู้หญิง นะคะ เพราะว่าผู้หญิงอ่ะจริงๆแล้วถ้าเก่งอยู่เวทีไหนก็ ก็เก่งนะคะ
ครับ
แล้วก็ อยากให้ไม่ใช่เห็นเห็นตัวเองว่าไร้ค่าและอยู่แต่ในบ้าน คุณก็เป็นหนึ่งได้ ลองมาเอ่อลองมาที่เวทีนี้แล้วคุณก็จะอาจจะเห็นตัวตนของคุณก็ได้นะคะ ในเวทีนี้และแน่นอนว่าในเวทีนี้เป็นเวทีที่ ศักดิ์สิทธิ์นะนะมั่นใจอย่างนี้ได้เลย แล้วก็เป็นเวทีของคุณค่า ของผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เอ่อเพื่อประชาชนหลายๆคนแน่นอนมั่นใจค่ะ แล้วก็มาช่วยๆกันนะคะ มาช่วยกันใครที่แนะนำ อีกหนึ่งอย่างที่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือผู้หญิงอะเก่งเยอะ และเก่งเก่งเยอะๆอย่าอย่าเก็บความเก่งนั้นไว้ที่บ้าน เก็บเอาความเก่งนั้นมาโชว์บนเวที และโชว์ให้กับทุกคนได้ดู